สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางอาจารย์เพิ่นที่เพิ่นเข้า สำนักที่เพิ่นเข้า เอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางต่องวดที่วันที่ 1 พฤศจิกายนเนาะจ้าเนาะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ ก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าเนาะพี่น้อง ก็ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางที่อาจารย์เพิ่นให้เข้างวดนี้เนาะจ้าเนาะ เอาไว้ถ้าตามต่องวดวันที่ 1 พฤศจิกายนเนาะจ้าเนาะ ไปเบิ่งจ้าว่ามีอาจารย์ท่านใดเพิ่นให้เข้าแน่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ แนวทางอาจารย์นี่เพิ่นบอกว่าวิ่งบนแอด KE เนาะจ้าพี่น้องเนาะ งวดก่อนเข้า 1 ออก 71 เนาะจ้าพี่น้อง งวดนี้ให้มา 7 กับ 6 เด่น 7 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง ออก 72 ว่าซั่นจ้า เอาอยู่เนาะจ้าเนาะ เลขวิ่งเพิ่นเดินดี รอต่อไปงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนเนาะจ้าเนาะ จากแนวทางแอด KE วิ่งบนเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ก็วิ่งล่างของเพิ่นบาดจ้าพี่น้อง งวดนี้เพิ่นให้วิ่งล่าง 3 กับเด่น 3 รอง 2 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง เข้าออก 38 เนาะจ้าเนาะ เลขวิ่งแอด KE ทั้งบนและล่างเดินดีเนาะจ้าเนาะ ถ้าเบิ่งว่าวันที่ 1 พฤศจิกาสิเดินดีต่อไปบ่เนาะจ้า จากแนวทางวิ่งบนล่างของแอด KE เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้ซองแดงงวดก่อนให้ 38 ออก 83 เนาะจ้า งวดนี้ซองแดงให้วิ่ง 7 ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า แล้วก็ให้ 27 ออก 72 เนาะจ้า ตามต่อจ้า 1 พฤศจิกาซองแดงสิให้อีหยังมาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า สายทหาร 1 ตุลาให้ 3 ออก 83 เนาะจ้า มาเบิ่งจ้าว่างวดนี้ 16 ตุลาว่าซั่น ให้ 7 จ้าพี่น้อง ออก 72 ข้างเทิง ตามต่อจ้า ว่า 1 พฤศจิกาสายทหารสิให้อีหยังมาเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้คนไทบ้านจ้า ที่ยายไพศรีให้ลงให้เบิ่งว่า อันนี้คือของแท้ 100 เปอร์เซ็นต์ว่าซั่นจ้า บ่แม่นของปลอมว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า เพิ่นกะให้มา ให้ 27 มาเนาะจ้าพี่น้อง ออก 72 เนาะจ้า ตามต่อว่าคนไทบ้านอันเจ้านี่สิให้อีหยังมาเนาะจ้าเนาะ งวดหน้าเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า ล่างอาจารย์เอกสิทธิ์ว่าซั่น 284 เข้า 8 เนาะจ้าพี่น้อง ออก 38 ไว้ตามต่อว่า ต่อไปอาจารย์เอกสิทธิ์ล่างสิให้อีหยังมาเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า แอดบอลพี่น้อง งวด 3 ติดแล้วจ้าพี่น้อง งวดก่อน ให้ 38 ออก 83 เนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นบ่มีสามโต เพิ่นให้มาแค่สองโตเนาะจ้ะพี่น้อง สองโตบนล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าจากมิสเตอร์บอลให้ 72 ออก 72 บนตรงๆ เลยเนาะจ้ะ จากแนวทางมิสเตอร์บอลเนาะจ้ะ กะเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะ เอาไว้แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้ งวด 1 พฤศจิกาเนาะจ้ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้งวด 1 ตุลาให้ 7 กับ 8 ว่าซั่นจ้า ออกเทิงล่างเทิงบน มาเบิ่ง 16 ตุลาให้ 2 กับ 4 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง เข้า 2 เนาะจ้าเนาะ เข้า 2 กลางเทิง ออก 2 ออก 72 ว่าซั่นจ้า จากแนวทางโอโกดังเนาะจ้าพี่น้องเนาะ แนวทางอาจารย์ท่านนี้เด็กตากล่างว่าซั่นจ้า ข้างเทิงก็เข้าคือกันเนาะจ้า แต่ยายไพศรีลงบ่ทันเนาะจ้า เข้า 72 ตรงๆ เลยเนาะจ้าเนาะ งวดนี้แนวทางล่างเด็กตากว่าซั่นจ้าพี่น้อง ให้ 38 ออก 38 ตรงๆ เลยเนาะจ้า งวดนี้ เอาไว้ตามต่อเนาะจ้าเนาะว่า 1 พฤศจิกาเด็กตากสิให้หยัง ข้างเทิงก็ออกจ้ะ ออกตรงๆ เลย เพิ่นให้มาเด็กตากข้างบนเนาะจ้า 72 งวดนี้เพิ่นให้ 38 มา ข้างล่างก็เข้าตรงๆ เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้า เด็กตากงวดนี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า คนบ้านค่ายจ้า มื้อเช้าลงมื้อเช้ายกๆ แขนๆ เนาะจ้าเนาะ คนบ้านเพิ่นเปลี่ยนชื่อเป็นคนบางระจันจ้าพี่น้อง เข้าตรงๆ เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ คนบ้านค่ายเนาะจ้าเนาะ เพิ่นให้มา 372 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง เข้า 372 ตรงๆ เลยเนาะจ้าเนาะ จากแนวทางคนบ้านค่ายว่าซั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นว่าเนาะ 372 ตรงๆ เลยเนาะจ้าพี่น้อง นี่เพิ่นให้มาเนาะจ้าเนาะ จากแนวทางคนบ้านค่ายว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าไว้ติดตามต่องวดหน้า แต่ว่าเพิ่นให้มาวันที่ 1 ตอนเช้าเนาะจ้าพี่น้อง กะรอก่อนนะจ้า เดี๋ยวยายไพศรีเอามาเบิ่งให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้พี่ใหญ่ว่าซั่นลงคือกันมื้อเช้าคือกันเนาะจ้า เพิ่นให้มา 27 เนาะจ้าพี่น้อง ออก 72 เพิ่นกะให้มา 27 ออก 72 เนาะจ้า อันนี้กะ 27 อันนี้ก็ 27 แต่ออกตัวกลับ 72 เนาะจ้าเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้งวดต่อไปเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า มาตัวข้าว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าบนล่างให้ 8 กับ 9 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง เข้า 8 ล่างเนาะจ้าเนาะ จากแนวทางมาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้แอดสวนว่าซั่นจ้า สรุปล่างให้ 27 ไปออกข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ออก 72 ว่าซั่น จากแนวทางแอดสวนเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้ตัวเดียวบนว่าซั่นจ้า แอดหนุ่มเพิ่นว่างวดที่แล้วมัก 5 กับ 7 ว่าซั่น เข้า 7 เนาะจ้าพี่น้อง ออก 72 เนาะจ้า เพิ่นว่าเพิ่นมักสองโตเนาะจ้า มัก 5 กับมัก 7 กับมัก เลยตัดสินใจให้เทิง 5 เทิง 7 ว่าซั่นจ้า กะรอว่าแอดหนุ่มสิให้อีหยังมาตัวเดียวบนงวดนี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ งวด 1 พฤศจิกาเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้สี่คู่บนว่าซั่นจ้า เพิ่นว่างวดที่แล้วให้ 71 ออกตรงๆ แต่ว่างวดนี้ให้ 27 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นให้ 27 แต่ว่าออกตกกลับเนาะจ้า ออก 72 ว่าซั่นจ้า กะรอต่อไปเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ของแนวทางของสี่ชุดบนเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า ไอ้หม่ำว่าซั่นจ้า ไอ้หม่ำว่าให้ 6 กับ 7 ว่าซั่นจ้า งวดนี้ มา 7 เนาะจ้ะเนาะ มา 7 ข้างเทิงจากแนวทางเลขวิ่งอ้ายหม่ำ อ้ายหม่ำเพิ่นสิบอกว่ามาบนก็ได้ มาล่างก็ได้เนาะจ้ะพี่น้อง งวดนี้เข้าบนเนาะจ้ะ ออก 72 ว่าซั่นจ้ะ จากแนวทางวิ่งอ้ายหม่ำเนาะจ้ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า เซียนท่าทรายว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเซียนท่าทรายงวดนี้ให้ 3 ไปออกข้างล่างเนาะจ้ะเนาะ ออก 38 ว่าซั่น ไว้ตามตอนต่อไปเนาะจ้ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้ยายไพศรีลงให้มื้อเช้านี่จ้า งวดก่อนเพิ่นก็ให้เข้าเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เห็นมากะ ยายไพศรีก็จำตาลายเซ็นเพิ่นแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ งวดก่อนเพิ่นก็ให้เข้า 38 เนาะจ้ะ เข้า 83 งวดนี้เพิ่นบอกว่าบน 172 กับ 72 ว่าซั่นพี่น้อง ออกตรงๆ เอาไว้สะรอเบิ่งงวดหน้าว่าเพิ่นสิให้อีหยังมาเนาะพี่น้อง ยายไพศรีก็ลังเลก็บ่ได้ตามเพิ่น แต่ว่ายายไพศรีก็ได้ 72 อยู่เนาะจ้ะ งวดนี้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แอดใบไม้ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าแอดใบไม้เพิ่นให้ข้างเทิงบ่เข้าเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นมาเข้าข้างล่างเนาะจ้าเนาะ สองตัวล่างว่าซั่น เข้าตัวกัน เข้าตัวสองตัวล่างให้เข้า 38 ตรงๆ เลยเนาะจ้า จากแนวทางของแอดใบไม้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของอาจารย์ซ้ำมิตรว่าซั่นจ้าพี่น้อง ให้ 27 ออกตัวกลับเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ออก 72 ว่าซั่น จากแนวทางของอาจารย์ซ้ำมิตรเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เซียนพยัคฆ์ว่าซั่นจ้า 2 กับ 7 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นพี่น้อง จับคู่กันได้ 72 เพิ่นให้ 2 หลัก 10 ให้ 7 หลักหน่วยว่าซั่นจ้าพี่น้อง แต่ว่าเข้ามาออก 72 ตรงๆ เลยเนาะจ้า เซียนพยัคฆ์ แต่ว่าบางทีเพิ่นก็บ่ลงมาให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้หนุ่มสกลว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเด่นบนว่าซั่น เพิ่นให้ 672 เนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นออกตั้งแต่ออก เพิ่นเน้นให้พร้อมเนาะจ้าพี่น้อง ออก 72 ตัดออก 72 ข้างล่างเพิ่นให้ 27 แต่ขึ้นข้างเทิงเนาะจ้า จากแนวทางหนุ่มสกลคนมหาเฮงว่าซั่นจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าปากกาสองสีว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเพิ่นให้ 723 เนาะจ้าพี่น้อง เข้าตัวโตดเนาะจ้า 723 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ กะพิจารณาเป็นแนวทางงวดต่อไปได้เนาะจ้าเนาะ จ้า ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังหลายอาจารย์หลายสำนักเนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะจ้าเนาะ กะเพื่อเป็นแนวทางงวดต่อๆ ไปเนาะจ้าพี่น้อง กะขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า